มาฟังเรื่องที่ไม่ค่อยมีใครได้เล่าเกี่ยวกับการรักษารูปกัน
คือรูปวาดนะฮะของเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
อ๋อ
นะครับ แต่ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมฮะ
คืออะไรครับ
เป็นผลงานของอาจารย์จักรพันธ์โปษยกฤต
อ๋อ
นะซึ่ง
อาจารย์จักรพันธ์
อ่าซึ่งเป็นผลงานจริงเลยนะฮะไม่ใช่ภาพพิมพ์ที่สำคัญอีกอย่างเนี่ยคือท่านอาจารย์นะวาดตั้งแต่ตอนที่ท่านอายุ
ครับผม คือ
ยี่สิบเอ็ดปี
โอ้โหครับ
ก็น่าจะประมาณเกือบหกสิบปีแล้วนะฮะเนี่ย
มาอยู่ที่พี่แต่ที่ผมเท่าที่ผมรู้ถ้าเป็นรูปของอาจารย์จักรพันธ์เนี่ยหลักสิบ
ครับใช่ฮะ
ล้านหรือเปล่าครับ
ก็ก็แล้วแต่คนให้มูลค่าแล้วกัน
เอาละครับอ่า
นะฮะแต่อันนี้เนี่ยก็คือให้เห็นถึงฝีไม้ลายมือและความเป็นอัจฉริยะของท่าน
ครับผม
นอกจากนั้นเนี่ยผมเพิ่งเอาไปเปลี่ยนกรอบใหม่
ครับผม
นะฮะจากกรอบเดิมดั้งเดิมเนี่ยนะฮะโดยเทคโนโลยีที่รักษาภาพ
ครับ
นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยภาพวาดที่ต้องมีกระจกนะฮะก็อย่างเช่น
ครับ
ภาพที่ใช้เทคนิคพวกสีชอล์กนะฮะหรือว่าพวกพาสเทล
ครับ ครับ
หรือแม้แต่สีน้ำ
ครับผม
นะครับเราก็จะใช้กระจกที่เขาเรียกว่า Museum Glass
อ๋อ
นะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเหมือนรูปถ่ายเลยฮะก็คือว่า
ครับ
เราควรจะมีเมาส์ซึ่งไม่ให้ภาพติดกับกระจก
ครับผมแต่กระจกนี่กระจกพิเศษอยู่แล้ว
นะฮะ กระจกพิเศษอยู่แล้วครับซึ่งซึ่งแพงกว่ากระจกธรรมดาเยอะ
ครับผม ครับผม
นะครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือว่าการติดภาพกับเมาส์หรืออะไรก็แล้วแต่เราห้ามใช้พวกสกอตเทป
อืม โอ้โห
นะฮะเขาจะมีเทปพิเศษซึ่งมันจะไม่มีน้ำยากาวมันจะเป็นของงานศิลปะเป็นเทคนิคที่สำหรับเก็บรักษาอนุรักษ์ภาพซึ่งมีมูลค่าและคุณค่าสูงนะครับ
โอ้โหเป็น ครับผมโอ้โหนี่คือทำมาแล้วใช่ไหมครับ
อ่ะ อันนี้ทำมาเรียบร้อยแล้วครับอันนี้
โอ้ย พร้อมยกขึ้นรถเลยครับ
<laughs>
ถ้าสังเกตดูที่กระจกให้ดี เราจะเห็นเงาสะท้อนไฟสตูดิโอของเรา เห็นสีออกเขียวๆฟ้าๆบนหน้ากระจกของภาพไหมครับ เขาจะกรองแสง ยู วี ไว้ที่หน้ากระจกไม่ให้เล็ดรอดเข้าไปโดนตัวรูปเลย ช่วยรักษาคุณค่าของรูปให้อยู่นานที่สุดได้อย่างดีเลยครับ